สวัสดีครับ สวัสดีชาวตรวจไว้นะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ นานๆจะมีคนแถวนี้มีเวลาให้ครอบครัวไปเที่ยวด้วยกันบ้างนะครับ
ทำไมพูดเร็วแล้วก็พูดรัวเปิดมาก็พูดเร็วเลยเราต้องเริ่มต้นบอกว่าสวัสดีค่ะทุกคน
เราตื่นเต้นเพราะวันนี้ได้ไปเที่ยวนึกออกไหมนานๆน่ะเขา
ไม่ใช่ ไม่ใช่กลัวฝนตก
<laughs>
เริ่มแล้วทีนี้เราจะไปแคมปิ้งเราก็ต้องมีการ
เราไม่ได้แคมปิ้งวันนี้เราจะพาทุกคนไปปิกนิกแบบธีมแคมปิ้ง
ปิกนิกธีมแคมปิ้งแปลว่า
ก็คือทำทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกันได้ด้วย และที่สำคัญที่ที่เราจะพาไปเนี่ยไม่ได้อยู่ไกลเลยปกติคิดว่าโอ้โหต้องขับไปไกลกว่าจะไปปิกนิกไปแคมปิ้งจริงๆแล้วมันอยู่ใกล้มากขับไปไม่ไกลก็ถึงแล้ว
อันนี้ชุดพร้อมมาก
นี่คือชุดอะไร
ชุดแคมปิ้ง
ชุดแคมปิ้ง
เพราะถ้าชุดปิกนิกอะ
จะเป็นชุดไงไหน เกินไปละเกินไป
โอเคงั้นวันนี้จะไปปิกนิกหรือจะไปแคมปิ้ง
ไปแคมปิ้ง
ไม่ได้ใส่ชุดนี้
นี่
เราต้องเตรียมของก่อนนี่ช่วยเราเตรียมอะไรได้บ้าง
วันนี้เราเตรียมกันเรามีผลไม้นะครับแล้วเราก็มีทั้งหมดอะ
ทำอะไรเป็นบ้าง
<laughs> ดูก็รู้ว่ามีทีมงานช่วยเตรียมให้นะครับเราเร็วเลย
เราก็จะทำ
อะไร
ที่เราจะโชว์ฝีมือก่อนเนี่ยเพื่อจะเตรียมไปให้แคมปิ้ง
ไม่ใช่ปิกนิกธีมแคมปิ้ง
ปิกนิก ปิกนิก <laughs> ธีมแคมปิ้งของเราสมบูรณ์นั่นก็คือเราจะทำครัวซองแฮมชีสไปทานด้วย
อ่ะฮะ เตรียมของเสร็จแล้วบอกเลยว่าชุดพร้อมอาหารพร้อมคนพร้อม
ค่ะ
วันนี้นะครับเราจะไปกันด้วย New Mitsubishi Xpander นั่นเองนะครับ
นี่ค่ะหลายคนอาจจะไม่ทราบเดี๋ยวเปิดให้เขาก่อนนะคะเขาถือของหนัก
นี่ ใช่หลายคนไม่ทราบว่าอะไรคะ
ระวังระวังหลบนิดนึงคือ
ระวัง
Mitsubishi Motors เนี่ยเขาออกรถรุ่นใหม่เอาใจคนที่กำลังมองหารถอเนกประสงค์แบบ7ที่นั่งเนี่ยค่ะไซส์กำลังดี
ถูกต้องสมรรถนะดีด้วย
แล้วก็ ราคาดีมากเพราะว่าไม่ถึงล้านหนึ่ง
ว้าวคือบอกเลยว่าตอบโจทย์นะครับไลฟ์สไตล์ของครอบครัวคนรุ่นใหม่มากเราปิดให้จริงๆแล้วเขามีฟีเจอร์แบบเจ๋งๆเยอะเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูนี่เขาดูทางนี้เลยทางนี้ทางนี้ทางนี้เป็นดีไซน์ใหม่นะครับรอบคันเลยนะแล้วนี่มาดูนี่ครับกระจังหน้าแบบ
ต้องเข้าไปดูในรถ
Advanced Dynamic Shield Design นะครับเป็นดีไซน์ที่แบบโฉบ่เฉี่ยวมากเลยและไฟหน้าไฟท้ายนะครับเป็นรูปทรง
แม
T shape นั่นเอง
ทีเชฟดูโฉบเฉี่ยวมาก
เท่มากนะครับแล้วนี่พามาดูนี่ล้ออลลอยแบบ17นิ้วนะครับแบบ Two Tone ให้ลุคสปอร์ตเลย
นี่เฉพาะแค่ภายนอกรถนะคะเดี๋ยวเราจะใช้คันนี้ไป
ปิกนิก
ปิกนิก
แบบแคมปิ้ง
แบบแคมปิ้ง
คือปิกนิกด้วยแล้วก็แคมปิ้งด้วยแต่ที่สำคัญเลยผมบอกเลยว่าที่ที่เราไปน่าไปมากเพราะว่าอยู่ไม่ไกลด้วยครับ
ไปเร็วก่อนที่ฝนจะตก
รีบไปรีบไปเรา
นี่นะคะ คิดดูว่านานๆทีนึง
โอ้ยถามเราเหอะนานๆทีนึงอาทิตย์หนึ่งนี่มีกี่วัน
ขออย่าให้ฝนตกเลย
ไม่ตกหรอกไม่ตกหรอกจริงๆขึ้น
แต่ว่าเนี่ยรถคันนี้นั่งสบาย
ใหญ่ด้วยนะ
คือเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังสังเคราะห์
อือฮึ
ที่เขาเรียกว่าเบาะเหมือนเบาะแบบ heat guard อะค่ะ
อ๋อ
คุณสมบัติของมันก็คือสะท้อนความร้อนจากแสงแดด คือสมมุติว่าเราไปจอดรถตากแดดใช่ไหมคะ
ครับ
เรากลับขึ้นมานั่งบนรถปุ๊บนั่งแล้วเย็นสบาย ร้อนก้นไหมคะ
ไม่ร้อนเลยค่ะ
นี่มันจะสะท้อนความร้อนจากแสงแดด แล้วก็นี่ค่ะ ภายในกว้างขวาง
เขา
กว้างมาก
สบายชนะ
แล้วก็เบาะข้างหลังอะค่ะ ที่โต๊ะพับเบาะไง คือข้างหลังก็ปรับพับลงมาแบบแบนราบได้เลย จริงๆอะเบาะอะปรับพับได้ถึง 7 รูปแบบเลยนะคะ
ก็คือจริงๆพับได้มาถึงตรงนี้เลยป่ะคะ
ใช่เบาะนี้ก็พับ
คือเวลามันเหมาะสำหรับเวลานอกจากเราคนไปบางทีคนเข้าไปแคมปิ้งเนี่ยมันมีอุปกรณ์ที่มันแบบเอาเต็นท์อะไรที่มันยาวๆอย่างเราอย่างเงี้ยบางทีเวลาเอาเครื่องดนตรีอะไรเงี้ยมันต้องแบบพับยาวไง
ได้ กีตา ร์เปียโนอะไรเงี้ยใช่ไหมต้องพับยาวๆ นอกจากจะจุเยอะเบาะนั่งเย็นสบายแล้วเนี่ยค่ะ วัสดุคุณภาพข้างในดูพรีเมียม พูดถึงอ่ะเราว่าถ้าเป็นเรื่องความกว้างอะ
อืม
ยกให้เลยนะ
ใช่
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา ให้หน้าตู้หงหน้าตู้หงหน้าตู้หงให้ส่งตู้เปียกส่งตู้เปียกส่งตู้เปียกเพลงนี้ไม่มีลิขสิทธิ์แน่นอน
เพลงนี้เคยได้ยินตั้งแต่แว่นกัน
ทัศนวิสัยเป็นไงคะ
ทัศนวิสัยดีมากเลยครับ เพราะไปกับ New Mitsubishi Xpander นั่นเองทัศนวิสัยเยี่ยมเลยคุณมองตรงนี้คุณมองเห็นหมดเลย ที่สำคัญนะเราว่าเร่งสนุกด้วย เพราะว่าระบบเกียร์คันนี้นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ Eco Dynamic CVT นะครับ คือเป็นเกียร์ที่ตอบสนองได้อย่างดีเลยทำให้เราขับได้อย่างคล่องตัวนะครับ เร่งแซงได้อย่างทันใจเลยเนี่ย เพราะว่าพอเป็นรถอเนกประสงค์ปุ๊บบางทีเราขับในเมือง หรือว่าบางทีเราขับในต่างจังหวัดเนี่ยมันต้องมีอัตราการเร่งไงเขาทำได้ดีมากเลยนะขับง่าย การที่เราขับคันนี้เนี่ยเวลาขับไปเที่ยวต่างจังหวัดทางไกลเนี่ยอัตราการเร่งมันก็สำคัญใช่ไหมอย่างที่บอกระบบเกียร์อัตโนมัติเมื่อกี้อีกอย่างหนึ่งเนี่ยขับทางไกลสิ่งที่สบายมากๆและช่วยมากนะก็คือคันนี้เขามีระบบ Cruise Control ด้วยนี่อยู่ตรงพวงมาลัยเลย คุณตั้งระบบค่าการเร่งไว้เลยฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องมาเหนื่อยเหยียบคันเร่งมันเป็น Cruise Control คือมันล็อกความเร็วให้เลยเวลาขับทางไกลต่างจังหวัดไง แล้วสมมติว่าเราขับในเมืองเนี่ยรถติดเยอะๆนานๆเนี่ยเราไม่ต้องเหยียบเบรกค้างด้วย เราสามารถปล่อยเบรกได้เลย เพราะว่าเขามีเบรก auto hold นั่นเอง แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าอัตโนมัติอีกต่างหากเหมาะสำหรับคนกรุงเทพอย่างเรา
เราจะหาอะไรเพิ่มเติมสำหรับการปิกนิกของเรา
เราปิกนิกกันเองไม่แค่เราเตรียมมายังไม่พอเราต้องซื้อเพิ่มนะ
<laughs> ใช่ใช่
โอเคไม่นี่อะไรอ่ะ
Mango sticky rice
กะทิทุเรียนตายแล้ว โอ้ my god
ข้าวเหนียวมะม่วงและข้าวเหนียวทุเรียน ดีค่ะ เมื่อกี้เห็นคนมาซื้อเยอะเลย
สวัสดีครับ ครับ
ใช่แล้ว
ขายดีมากเลยเมื่อกี้เห็นคนต่อแถวซื้อเยอะ
ใช อันนี้พันธุ์อะไรนะมะม่วงเราพันธุ์อะไรคะ โชคอนันต์ค่ะ เอาครึ่งกิโลก็พอค่ะข้าวเหนียวครึ่งกิโล
อันนี้อะไรครับทุเรียนเหรอครับ
ใช่ค่ะเป็นทุเรียนค่ะ ข้าวเหนียวทุเรียนไงคะ
อ๋อมีข้าวเหนียวทุเรียนด้วยเหรอครับโหเสร็จไปชัวร์รับรอง enjoy มาก enjoy มากอันที่เป็นข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนเนี่ย
ให้ปอกไปเลยไหม
enjoy มาก
คือความจริงอะถ้าไม่เกรงใจเขาเราจะซื้ออีก แต่ว่าเราต้องเผื่อไปแวะร้านข้างหน้า
นี่ นี่ยัง ไม่ได้ไปปิกนิกเลยเดี๋ยวค่อยซื้อของฝากไปปิกนิกก่อน
ไปแวะร้านข้างหน้า โอ้ย
อากาศร้อนมาก
ลงไปแป๊บเดียวร้อนมากเลย ขอเปิดแอร์ก่อนได้ไหมคะ
เปิดเลยครับเปิดเลยครับเนี่ยถ้าเกิดร้อนมากกดมาถึงเขากดปุ่มนี่เลย
เดี๋ยวฉีดมือก่อน
Max Cool เขา
ว้าว
ฮ่า
แต่เบาะไม่ร้อนเลยเบาะเย็นสบาย
ใช่อันนี้เห็นด้วยเลย อันนี้ชอบมากเลยนะเป็นฟีเจอร์ที่ผมคิดว่ามันเป็นฟีเจอร์ที่เรารู้สึกเหมาะกับคนไทยมากเลยเออ
ประเทศไทย เหมาะกับประเทศไทย
เพราะว่าขึ้นมาพอขึ้นรถปุ๊บร้อนก็กดปุ่ม Max Cool แล้วก็เบาะหนังสังเคราะห์ที่เป็นแบบ heat guard เนี่ยช่วยได้เยอะเลยแล้วเรื่องความสะดวกสบายนะถ้าเกิดเดินทางไกลไม่ต้องห่วงเลยเขาเนี่ยที่เขากดอยู่เนี่ยเป็นมีจอทัชสกรีนแบบ9นิ้วเลย
จอใหญ่มา
ใช่รองรับทั้ง
ก
Apple CarPlay Android Auto ด้วยไม่ว่าจะเปิดเพลงฟังยาวๆหรือว่าจะเปิดแผนที่เนี่ยโอ้ทำได้ง่ายสบายเลย ทำไมคะ
โทรศัพท์เราจะแบตหมดเนี่ย
แบตหมดนี่เรื่องเล็กมากไม่เห็นต้องห่วงเลยว่าแบตจะหมด
เพราะว่านี่ค่ะ ไม่ว่าจะขับทางใกล้หรือขับทางไกลไม่ต้องห่วงเรื่องแบตหมดเลยนะคะ
เพราะ
เขามีที่ชาร์จถึง3จุด
โอ้โหยังเยอะ
และรองรับสายชาร์จแบบ Type C ด้วย
Type C ด้วยโอ้
ชาร์จแล้ว
สบาย
สบาย
นี่เนี่ยเขาบอกว่าอยู่ตรงใกล้ๆคลองประปานี่ไงนี่ไงนี่ไง น่าจะตรงนี้แน่เลย่
นี
สะพานคลองประปาเนี่ยคลองประปาอ๋อมัน่มายาวขนาดนี้เลยเหรอ
เออใช ถึงแล้วจ้า คนยังไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าเรายังมาไม่ได้เย็นมาก
ใช่ เรามาช่วงบ่าย
แล้วก็ถึงแล้วนะคะ ก็จะได้เวลาของการจัดของค่ะ
ๆเราจะปิกนิกกันตรงไหนกันตรงนี้เหรอ
ช่วยนะคะ
ต
ตรงนี้เลย
รงเนี้ยนะ
ตรงนี้เลยค่ะท้ายรถเลย
ในรถ ท้ายรถเลยเหรอเขา
เราก็จะทำอย่างนี้ไงเขาสมมตินะ
ไหนไหนไหนอะ
เขาก็
แนวไม้ถ่ายรูปมากกว่า
เอากีตาร์มา
อ๋อ โอ้ท่านเล่นกีตาร์ได้ด้วยจริงๆรถเขาใหญ่เหมือนกันนะเออจริงๆจริงๆเราก็
ใช่ดังนั้นเราก็จะต้องช่วยกันจัดของ
ไปจอด ไปจอดที่ไหนเราก็นั่งกันแค่นี้ก็ได้แล้วนะ
อ่ะเขาถือตะกร้าก่อนค่ะ เพราะว่าเราจะต้องปูผ้า มีสิ่งนี้ไง นี่คะ
หืม
เขา
อ๋อมีกีตาร์ด้วยโอ้
อันนี้สำหรับเขาเลย
กีตาร์เดี๋ยวไว้ได้ทีหลังเลยนี่ เรียบร้อยแล้ว
เนรมิตเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะเรียกว่าอะไรดีคะ
เราเรียกว่าเรามาปิกนิกธีมแคมปิ้ง
ปิกนิกธีมแคมปิ้งบนรถ New Mitsubishi Xpander
บอกเลยว่า กว้างขวาง
มาแล้ว
เอา นี่เราเอาครัวซองอะไรมาเองบางส่วนนะแต่เราสั่งเครื่องดื่มนะครับมาจากไว้ใจคาเฟ่นะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่เลยนี่ข้างตรงข้ามฝั่งแล้วเขามาส่งด้วยถึงที่
ไอ้ค่ะพี่มาทางนี้ได้เลยค่ะ พี่ขี่มาทางนี้เลย
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
นี่ค่ะเดี๋ยวข้ามฝั่งไปหานะคะ
นี่
ได้เลยฝากอะไรคะ ได้ค่ะ แต่ไว้เจอพี่ยุทธวันจันทร์นะ ระวังรถนะคะระวังรถขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็
อันนี้พี่โตพี่ไบร์ทขอบคุณค่ะเดี๋ยวได้ทานเลย
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ เราสั่งโกโก้เย็นมาด้วย
เราเป็นคนสั่งโกโก้เย็น
เราก็สั่งโกโก้เย็นเหมือนกัน
ไม่ใช่ เราจะบอกอะไรรู้ป่ะ อันนี้ต้องกระซิบ อันนี้พี่ที่ร้านไว้ใจคาเฟ่เขาสั่งน้ำส้มมาใช่ไหมคะ
อ่ะ เอามา อ่ะฮะ
บอกว่า3ขวดนี้ฝากให้พี่ยุทธ3ขวดนี้ของเรากับโต
แต่วันนี้
เรากำลังคิดว่าเราไม่เจอพี่ยุทธไง
วันเสาร์ไงกว่าจะเจอพี่ยุทธวันจันทร์เดี๋ยว
มันเสียแล
มันนานไป
้วมันบูดเนาะ
ขอบคุณนะครับพี่ยุทธครับ ผมกินแทนแล้วกัน
พูดไม่ได้วันเสาร์เพราะเราออนวันพุธ
เอา โอ
เสียงพี่เก๋เข้าไหม้เนี่ย อันนี้เป็นมุกได้นะ
นี่คื อตะกาอะไรเนี่ย หลักการ continue แบบเป็นการ continue ที่รับรองว่านักแสดงหลายๆคนอาจจะงงนะครับเพราะว่าวันนี้เรา on รายการเรา on วันพุธแต่เราถ่ายวันเสาร์ฉะนั้นเราต้องพูดว่าเราวันนี้วันพุธนะครับ
ดังนั้นเท่ากับว่านอกจากเรามีโกโก้แล้ว เราก็มีน้ำส้ม เชิญดื่มค่ะ เขาทานนี่ไหมโคซองที่เราเอามา
ได้ก็เราทำกันไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยอันนั้นของเรา
อันนี้ของเราเพราะว่าของเรามันมีรอยหั่นตรงนี้อยู่
นอกจากจะร้องเพลงพอแล้วยังจำแม่นช่างสังเกตอะค่ะ จะได้ไม่ผิด
นี่คือ step ที่ถูกต้องนะครับเมื่อคุณมีภรรยานะครับคุณจะได้กินของตอนที่ภรรยาเขากินแล้วเขาชิมแล้วเรียบร้อยเราจะได้กินตั้งแต่ตำแหน่งการนั่งเนี่ยก็รู้แล้วนะครับว่าใครเป็นสามีภรรยากันได้นั่งอยู่บนรถ New Mitsubishi Xpander ได้อย่างนั่งอย่างดีนะครับดูอย่างสง่ามากแล้วดูผมนะผมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ
เอาข้าวเหนียวมะม่วงไหม
แล้วเขาก็กินก่อนแล้วเขาส่งให้เราใช่ปะ
ก็เรากินน้อยไงผู้หญิงกินน้อยใช่ไหมคะพี่เก๋
ภรรยากินก่อนเสมอครับแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยกินตามอะไรเหลือเหลือมากินเรากินเองเรากินให้หมดเองพอแล้วครับนอกจากขนของอาหารมาเนี่ย
เรายังได้พกศิลปินมาด้วยค่ะเขาจะเล่นเราก็ร้องด้วยหรือว่าเขาจะเล่นแล้วให้เราร้องคะ
หัวใจฉัน นั้นจะ เป็นของเธอ คือกีตาร์ไม่ได้เล่นนานครับพอเอามาแล้วกีตาร์มัน
บอกคุณผู้ชมเลยตรงๆค่ะว่ามัน
บอกตรงเลยว่าผมอะลืมกีตาร์มาครับเอาตรงเลยทีมงานก็เลยหยิบกีตาร์มาให้ซึ่งทีมงานเขาบอกว่ากีตาร์ที่บ้านเขาอะไม่ได้มีคนเล่นนานแล้วคือคอมันก็เลยเสียงมันเลยบอดกันเองเลยเล่นไม่ได้แต่กีตาร์เอามาสามารถประยุกต์เป็นจังหวะได้นะครับคอเป็นจังหวะได้เพื่อให้ไบรท์แรปต้องให้โจทย์ด้วยเวลาคนแรปสดต้องบอกว่าวันนี้วันพุธ
วันพุธมาดู TorBright Channel วันพุธมาดู
Yeah.
TorBright Channel พี่เก๋บอกว่ามาถ่ายวันอื่นแต่ ว่า on วันพุธดังนั้นวันนี้
วันพุธ
กับรถเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับรถ
แรปใหม่แรปใหม่เกี่ยวกับรถดีกว่าเกี่ยวกับรถดีกว่า
New Mitsubishi Xpander New Mitsubishi Xpander วันนี้สนุกเวอร์เวอร์เพราะมาปิกนิกวันนี้สนุกเวอร์เวอร์เพราะมาปิกนิก
ต่อให้วันนี้เรามากันที่ปิกนิกบอกเลยว่ามากับแฟนที่ไม่ใช่กิ๊ก ซาอีกไง
ไปแล้วค่ะปกติมากับกิ๊กเหรอ
เล่นซวยเขาตัวเองเลยโถ
วันนี้ก็สนุกมากเลยนะคะ
วันนี้ได้มาปิกนิกธีม camping แล้วก็เป็นไงบ้างเขา New Mitsubishi Xpander
เราว่าเป็นรถอเนกประสงค์ที่คือเหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่จริงๆ เพราะว่ากว้างขวางและฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยทันสมัยตอนที่ขับมาเป็นไงบ้างคะ
โอ้ตอนขับนี้ขับสบายมากครับขับอัตราเร่งก็ดี และที่สำคัญเองคืออย่างที่ผมบอกว่าปกติแล้วเนี่ยใครๆก็ต้องคิดว่าเราปิกนิกกับ camping เราก็ต้องแบบไปหาที่ที่แบบไปกางเต็นท์อันนี้ไม่ต้องเลยเราปิกนิกกันหลังรถเลย
ใช่เนี่ย
ครั้งแรกในชีวิตเลยผมไม่คิดว่าตอนแรกไม่คิดว่าโอ้โหมันกว้างขวางและสามารถทำได้และสวยงามด้วย
ใช่เนี่ยนั่งสบายเลย ก็ถ้าเกิดว่าแฟนๆ อยากจะลองไป test drive ก็ไปได้ใช่ไหมคะ
ได้ ไปลอง test drive หรือว่าทดลองขับได้นะครับ ที่โชว์รูมมิตซูบิชิทุกสาขาทั่วประเทศครับ
เดี๋ยวจะเดินทางกลับอย่างปลอดภัยด้วย New Mitsubishi Xpander คันนี้นะคะ เดี๋ยวต้องใช้เวลาในการเก็บของแป๊บนึง
ครับผม ใช่ต้องใช้เวลาเก็บของ
เรื่องมาเยอะมาก
ผมว่าผมอะนอกจากเป็นคนขับรถแล้ว ผมอะได้เป็นตากล้องอีกแน่เลยเดี๋ยวต้องถ่ายรูป ไปพบกันนะครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย